สวัสดีเพื่อนรักวันนี้จอร์จไม่ได้พาไปหมับนะจ๊ะ วันนี้จอร์จจะพาไปเที่ยวที่สูงจ้าบนยอดตึก Baiyoke Sky ชั้นที่ 84 วันนี้ พี่จะอยู่เหนือคนทั่วไปเพราะพี่จะอยู่สูงสุดของตึกใบหยกจะพาไปชมวิว 360 องศา รอบกรุงเทพ นี่นะครับบรรยากาศก็ก่อนจะขึ้นไปเราก็ จะมาถ่ายรูปเล่นมาเช็คอิน จุดถ่ายรูปเยอะมากทั้งตึกนี่แทบจะบอกว่าโอ้โห อันไหนที่เราไปได้นี่ ทุกที่จะเป็นมุมถ่ายรูปหมด จะเป็นมุมคอนเทนต์หมด นี่ฮะคนก็มารอมารวม มาเดินเล่นแต่เขา แสดงถึงความเป็นไทยได้ดีมากนะหลายๆอย่างนี่เขาจะ เป็นเรียกว่า บ่งบอกถึงความเป็นกรุงเทพความเป็นเมืองหลวง ของกรุงเทพมหานครเลยนะฮะ จุดถ่ายภาพเยอะมากอันนี้ก็เป็น เสาที่เขาใช้สร้างตึกนะฮะผมคิดว่านะผมก็ไม่ได้อ่านนะฮะผมเดินผ่าน แล้วนี่ก็เป็นรูป บรรยากาศตอนสร้างบรรยากาศเก่าๆ ผมว่ากลางคืนน่าจะสวยนะครับแล้วบนนี้เขาจะมี สมเด็จพระพุทธจารย์โตให้ทุกคนมาได้กราบไหว้กันด้วยนะครับนี่ฮะมาแล้ว กิมมิคของเราชั้นที่ 84 ซึ่งจริงๆ กว่าจะครบ 360 องศาเนี่ยใช้เวลา8 นาทีนะผมจับเวลามาแล้ว แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาย่อ ให้ทุกคนได้เห็นรอบ เหมือนที่ผมได้เห็นเลยแต่เวลาจะสั้นกว่าฮะผมจะย่อเวลาให้ เพราะว่าข้างบนเนี่ยฮะ เราจะยืนอยู่เฉยๆนะฮะแล้วเขาจะเป็น หมุนรอบตัวเองโอ้โหสวยมากแล้ววันที่ผมไปเนี่ยมันเป็นวันที่หมอกลงแล้วมีละอองฝนปล่อยๆแล้วลมเย็นแบบโอ้โห บรรยากาศผมนึกแล้วถ้าเป็นกลางคืนจะสวยขนาดไหนเนี่ย นี่ผมได้ไปตอนกลางวันนะฮะ อันนี้ขนาดเร่งแล้วนะฮะเร่งสปีดให้แล้วยังช้าเลยใช่ไหมฮะ ตอนที่ผมไปยืนเนี่ยกว่าจะหมุนในแต่ละนิดเนี่ยมันโอ้โหแบบฟินแบบเรามองได้เต็มตาเราสามารถ มองเห็นทัศนียภาพได้แบบว่าชัดมากโรงแรมนี้ตึกนั้นความสวยเป็นยังไง อยากให้ทุกคนลองไปลองอะมีโอกาสครั้งหนึ่งลองไปยืน แล้ว คนที่กลัวความสูงนะผมก็ มีแนวโน้มว่าจะกลัวนะแต่พอขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วอะมัน กลับไปมองว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะฮะ มันกลับมองว่าสบายตาแล้วอากาศเย็น มองไปตรงไหนนี่ก็โอ้โหนี่ เมืองของเราเหรอบ้านของเราเหรอนี่ ทำไมมันช่างสวยงามนี้ผมจินตนาการไม่ออกเลยว่ากลางคืนจะสวยขนาดไหน ถ้ามีโอกาสผมว่าอยากจะลองไปเที่ยวกลางคืนดูอีกสักครั้งนะฮะ อยากให้เพื่อนๆลองไปดู มันสวยจริงๆแล้ววันนี้ผมไปเนี่ยหมอกลง ละอองฝนเบาๆโอ้โหเย็น เราขึ้นมาจากตึกอะเป็นเย็นแอร์พอขึ้นข้างบนมันเย็นลมธรรมชาติมันเย็นคนละแบบนะฮะแล้วมันก็มีความ สุขกันคนละแบบอยากให้เพื่อนๆได้ลองไปสัมผัสบรรยากาศนี้จังเลย มีโอกาสลองไปกันสักครั้งนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าโอ้โหจริงๆมันสวยงามมากกรุงเทพเมืองของเรา นี่ฮะถนนทางด่วนดู สวยงามจริงๆครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ